อ่าเพิ่นก็บูชาบังหนึ่งพันบาทเพื่อว่าสนับสนุนบ้านเนาะเพื่อว่าหาจุดขึ้นขึ้นก็สร้าง
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่
พุทธาสิมาเอายังบ่ได้สำเร็จ เออเอาก็บุกขอบใจสำหรับมาเลยเจ้าเด้อ
อ่าถูก อ่า
เสกเมื่อไรบ่นี้
ได้แล้วยังบ่ได้
นี่ขายง่ายนะบางไผ่เหมือนเจ้าเลย
ไปซะ
ไผ่สนใจบ่พอแล้วก็สั่งมาอีก
โอ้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 
โอ้ยเขามาให้ก็ได้ รวดมาเลยนะปลาลากพึ่งพึ่งผีอยู่ไหน
ไปแต่งไปแต่งให้ได้เด้บัดนี้
ซื้อเจเดือมันมา
มาบอกนี่เขามาเพีย
ไปแต่งไปยังแต่งหางแต่งหยังแต่งแบบมือนั่นแหละก็เจ้าว่าเทียนธรรมดาให้มันงามหมดแล้ว
รถจักรเอามาส่ง เออเจ้าจะเอาเรื่องที่หรอกที่เรื่องประดับประดากะเทียนหมายไม่เห็นนี่ละ
สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลงบัดสุข
มีลำวงอยู่บ่ปู่
ยังว่าคือว่า
สู่คนเนาะ วันนี้เฮากาสิอยู่ทั้งวัดทั้งว่าที่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วงมันว่า ในเสียงสวรรค์คุณมาติดต่อคุณสิลงได้หรือบ่
เออก็ม่วนได้สิเนาะ
ดันดาว
ยังระวงยังนะ
มาบ่ได้หรอวะน่ะ
ใช่เสียงสวรรค์
ไปเสียงสวรรค์
บ่ได้ มันบ่มาบ่
รถใหญ่เขาบ่ได้วะ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อแม่
ฮะใหญ่รีบ่รถเพิ่นน่ะ
เรื่องเขาว่าที่บ่ได้
เออ
ใหญ่เข้าวัดบ่ได้เขาก็
รถใหญ่
เวลามันบ่บ่วิทย์บ่
จอดอยู่นอกพุ่นแล้วเนาะ
ไปซื้อรถใหม่น่ะรถใหญ่รถเขาบ่ได้
ที่เด้อ
แต่นอกเพื่อเพิ่น
ไม่มาเบิ่งแล้วบ่
มาลงมาวัด
คนเครื่องคนของเขามาได้
ท่านมา
พ่อแม่พี่น้อง
สเนาะ
เขาว่ารถใหญ่จะของเขามาตัวนึงนี่ว่าเขาเคยเห็นอย่างน้อย
แม่นเดียว
ของยักษ์เนาะ
มันบ่มีหม่องลงเนาะ
พุ่นละถูกหน้าพุ่นละ
ฝนลงอยู่ทงหน้าเลยค่ะ
แม่เนาะ
แล้วก็จับ
ผู้ว่าเอาสาว
ว่าตรงหน้าบัด
ดึงลง
ตรงหน้าบัดลงไปแล้วเรียกคนตกขึ้นบ่ได้เขาว่า
อยู่ห่วยพุ่นเฮาอ่ะ
เออ
เรียกขึ้นมันบ่ได้อีก
แห้งกระแตกเลยวะ
เออ
ยังน่ากลัวเก่าติ
อืม
เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ถ่าทั้ง
ที่ว่าเพิ่นพวกเพิ่นแล้วมา
มา
อันอีหยังนะ
ติดต่อแหละคือว่า
มานี่แหละอย่างกระยางนะถูกเลยบุกแม่งอยู่นี่แหละ
ยาพอเพิ่น พาสบายลงมาวัด
อยู่บ้านกันครับ
เพิ่นอยากลงวัดวันนี้เลยพาเพิ่นมาลงวัด
เดินเขาลงบ้านกระแห้ง จำเดินวัดเท่านี้
ไดมอนมันบ่ลงบ่ไดมอน
แค่ปาก
ถ้าถ้าบ่
มัน
อ๋อต้องลงมาคนมันเข้าไปนี่
มีกุฏิอยู่นี่เนาะ
วง
โน่
แต่ว่า
สาวแป้งยังไงอยู่
มามาอยู่ภายเดียวกันนี่เนาะ
เมื่อโทรหากระลองมาเบิ่งก่อน
มันคนหลายแท้
เฮ็ดหยังน่ะ
เบิ่งดู
เนี่ยฮ้อน
ถ้าว่าเขาบ่ลงเลย ผู้ชายเบิ่ง ไปลงลง กับค่าจับค่าอย่างห้องบ่ได้เอาแพง
อย่าเอาแพงเด้อมันสิบ่ม่วนเด้อ
บ่เพลงนะมาบ้านเฮานี่
เอาสามเอาสามสี่ล้านนี่ก็ยานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิบ่ลง
เออ
มาบ้านเฮาบ่เพลงดอกให้มาช่วยบ้านเฮานี่บ่เพลง
อืม เอาแต่ค่าพื้นค่าไฟพอ
ทำได้ทำหนึ่งยานะก็ได้หมู่มาเนี่ย
เอาให้แบบว่าบ้านเฮาคึกคืนนะ
อืม
มันอื่นล้างมาลิ้นบ่
เอาให้แบบบ้านอื่นบ้านไกลคนมาเล่นมาเที่ยวมันจังม่วน
ใช่ฉลากกับสี่สิบแปดล้านเนาะ
ถ้าผู้ใดตีกันแล้วจับขังไว้ก่อนเด้อบ่ต้องให้เขาเล่นบุญเด้อ
เออก็จะเอารถนั้นมาจอดไว้นี่
นี่สิ
เออ
เออสิใช่รักอะไรเลยเนี่ย
เออ
เอารถนั้นมาจอดไว้หัน
เออนั่งอยู่หันถาเด้
รถยังไงซื้อมันน่ะ
สามแจ้งบ่
เนาะพ่อแม่
ถาม
บ่
พี่น้องเลยเพราะว่ามัน
แจ้งเลยรักอะไรเลย
ว่ารถยังซื้อมันน่ะ
ถ้ากลางเว้นเต็มที่นะกลางเว้นเนาะ
รถคุกบ่
เออรถคุกรถ
เออรถรถยังรถรถลิฟต์
เออ
รถยังเขาเอิ้นน่ะมาปีนั้นมา
เออ ถ้าผู้ใด
รถสลิป
จอดไว้นี่โอ้ย
ญาติ
ถ้า
ยัก
เลย
ถ้าผู้ใดตีกันหรือว่า
ซัดเถอะ
รถสลิป
ผู้ใดอัน
เอ้ามาจอดไว้ทางเข้านี่
สร้างความวุ่นวายนะ
เอาเนี่ยมาจอดจึกไม่หันแล้ว
เออ
มาจอดไว้เลยชาติปีนั้นก็
รถ
เอามันไว้รถ
จอดไว้ชื่อกันที่เขาย่านแหละ
มาจอดไว้ชื่อปีนั้นก็
ชื่อเขาญาติเลย
อ่า
มาจอดไว้หันเลย
เออ
ญาติ
ชาติสบายเอ้า
เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่เนาะงาน
ไปเบี้ยทางไหนมันอื้อทางไหนเอามายัดใส่รถว่ะชาติสบายเขา
หลายบ้านหลายเมืองเด้อ่า ถ้าผู้ใดผู้ใดอันก่อกวนจับยัดทหารรถบ่ต้องให้เล่นบุญ
ยัดเขาแล้วบ่ได้โชว์แล้ว
อืม
ตอนแจ้งจังแจ้งแล้วจัง
ญาติเขาหันเมื่อบ่เมื่อเรื่องของเขาอยู่หันแล้วเจ้า
ปล่อยออกมาดิ
เมื่อเรื่องของเขา
อ่า บ่ชอบ
สบายมันจะแพ้เนาะ
ต้องเอาแบบสั้น
ครับนั่นแหละ
เดี๋ยวชั้นแรกแล้วก็เดี๋ยวเขาสิสร้างปัญหา
ถ้าว่ามันมันบอกกับบ้านเจ๊ใส่
สร้างปัญหา
มันก็ออกแหละเออใช่แหละ
ยังคัดรถบ่นะ
การรถ
เราคัดรถให้พ่อแล้วบ่
เออ
อ้าผู้
ยาก
เอาคือบ่เอาเสือเช็ดพร้อม
เชื่อเช็ดน้ำเลย
เออ ที่ดินยังหลายเลยฮะหาแจ๊บลายใจถูบัดนี้
เออเชื่อมาใช้ว่ะ
โอ้
เล็ดแล้ว
พักละเห็นเนาะ
ครับ
โอ้เรามาดูแลรถให้พ่อแล้ว
เออใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้
ถูดิถูกี่ดิน เห็นไหม โอ้ยอยากรู้
โทรหาน้ำวงแบบ
เดี๋ยวหาเราวง
ผมน้อยเก่านะบอกว่าผม
วงน้อยวงใดก็เอาเอาให้มันแบบคึกคืนนะมวนนะ
โอ้ยเย็นได้ยัง
ว่ารับหลอกรับเรื่องไม่ต้องเอามา
ง่วงนอนดิ
วัยรุ่นเขาบ่ม่วนบ่รับเรื่องนะ ต้องเอาแบบคึกคืนวัยรุ่นจังลาย ท่านละบ่เห็นหน้าวัยรุ่นเด้ แต่เฮากับบริมวนบริเงินน้ำไฟหรอก
เราบริกูไก่แล้ว
อ่าขับมาก็นอน แค่แบบว่าอยากให้คนอื่นมาเล่นซื่อๆดอก มาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ลงมาอยู่วัดอยู่ว่า บอยลงมาวัดแต่โดนๆเลยล่ะลงมาแต่วันศีลแต่ว่าบริย่างมาแถวนี้แหละ ลงมาใส่บาตรแล้วก็เมื่อ ผมต้นหมกโพเย็นเย็น ถ้าว่ามีวัดต้องมีโฮมโพคนนะเนาะ โฮมโพกะมีสองต้นพ่อแม่พี่น้องต้นใหญ่ใหญ่มีสามคนนี่สี่คนนี่ ใบอยู่นี่มีมันออกเป็นที่เป็นสามต้นเลยเนาะ อันต้นโพอะไร เพิ่นวงนั่นเพิ่นอ้อมเพิ่นอ้อมเหงามัน
มันไม่นุ่มสไตล์
ฮะ
ต้นอะไร
ตะกี้มาว่าว่าเพิ่นสิพากันฟ้อนบ่เห็นซ้ำมันนี่ ว่าสิได้มาหัดฟ้อนน้ำเพิ่นอยู่ หัดฟ้อนกองตุ้ม ข่อยกล้าว่าได้อยู่ได้ <laughs> ฟ้อนกองตุ้มนี่
มาก่อนจับกล้องให้
ฮะ ฟ้อนได้
จับพ่อได้ได้จับปากกาได้
อ๋อกองตุ้มว่ามันมันบ่มีเสียง มันบ่มีเสียงดนตรีเนาะ
ตึม ตึม
บ่มีไผไผตีกลองให้เนาะเวลากลองนะไผ ทีนะคักๆเลย อยากฟ้อนอยู่ได้กองตุ้ม ม่วนไหน แต่ว่าบ่มักแต่อากาศมันร้อนนี่แหละปลาลง
พ่อในนี้คือว่าพ่อในนี้เย็นแล้วจ้ะ
เออยามตอนเว้นกันเนาะ
ตึม
เออตะติงตุ่ม
ตึม
ตะติงตุ่ม โอ้ยมันตีกองตุ่มใหม่ๆพ่อนดีกว่า
โอ้ย โอ้
นี่มาชอบอยู่นี่ห่มเนาะห่มโพมันเย็นดี
กลางเว้นก็ได้นี่เนาะ
อ่า บ่มีผู้ตีเนาะ
วันเขาเขาไปชอบพ่อที่นี่
ตอนเช้าบ่
เดี๋ยวเจ้าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเจ้าตอนแรกนี่
มาบ่ถึกมื้อเช้า มาบ่ถึกมื้อ
นี่ที่กับจนว่าชีวิตโมงคือ
บอกถ้ากลางคืนน่ะย่อมกลางคืน บ่กล้าไป ใช้เพิ่น เพิ่นแล้วแล้วบ่
แล้วผมลงมาแล้วบอกพอดี
เออ พาสบายมาบูชาบั้งไพรบั้งไพร
เตียงเพิ่นอยากใกล้
เพิ่นอยากได้จากบั้ง
เดียว
ไปสิแบก
แล้วเพิ่นนะว่า
บ่
เจ้าของจอดขาว
เดี๋ยวข่อยเอาเอาลงวิธีก่อน ข้าวข้าว
จ้าหัวใหม่ยังบ่ได้เป่าเอามาเป่าลมสร้างสร้างไว้ยังได้สร้างผมผมหล่นออกรถหล่น
ยัง เลิกเลิกเลิกเรียนแล้วบ่ จังโมงแล้วเลิกเรียน
เจ็ดโมง
ฮอดแล้วบ่
ก็ยังอยู่เก้าโมง
เอา ให้ชูเลิกเรียนเลยชู เอาคือคือเลิกไวแท้
พักไอ้นี่
พักพักเพิ่นออก ออกมาเล่นชื่อจัก
อืม
พักเล่นชื่อจัก ครูบ่อยู่เออครูบ่อยู่บ่ได้ลง บ่แม่นพักเล่นครูบ่อยู่
เก้าโมง อืมโมงยัง
จังพ่อจะว่าเห็นเด็กน้อยหลังหลุดขึ้นมานึกว่าเพิ่นนั้น ตุ๊หน่อไม้เฮือนเจ้าบ่มีบ่ตุ๊
ไปถามไป
นี่นะถาม
ถามเราถึงผ้าหน่อยดิ
เออหน่อไม้เฮือนเจ้าคนมาซื้อเลย
ลงไม่นะ
หน่อไม้นะ
เขามาฮักเขาเลย
มาฮักอะไร
ฮักหลายหลายมือแล้ว
บ่แล้ววันนี้
อ่าล้วนแล้วค่ะเขาซองอยู่วานนี่ วานนี้พวกเขาเข้าไปเออแม่นแล้ว เข้าไปซองมึงอยู่
มองได้ไปเจ็ด
พออยู่อยู่แบบนี้
ที่ไหน
แล้วอยู่อยู่พี่ได้หมู่บุญนี่
จักอยู่ใส่แล้วยังหูหูกันเติมตึงแล้ว วัดนี่เนาะพี่น้อง
ติดต่อ
เห็นแต่ในอัน ในอันเฟซเพิ่นซ่อมพอด ว่าสิลงมาซ่อมพอดน้ำเพิ่นจักมื้อ บ่ได้พอนเช้า <laughs> พอนกองอีตุ้มเลย
เจ้าลงมาแต่เจ้ามาแต่เพื่อนของ
บอกเพิ่นลงมาช่วงนั้นบอก
อืมบ้านนี้จำนั่นน่ะพออยู่ได้บ่
จักแล้วเนาะบ่ฮู้ บ่กล้าลงแล้วถ้าบ่มีหมู่
เจ้าก็แวะมาอีกเจ้าก็เบิ้ง
บ่มีหมู่ก็บ่กล้าเลยเฮ้ย
มีหมู่แล้วเขาแม่อยู่
ฮะ
เอาบ่แม่นหมู่ข่อย
เขาแม่อยู่เขาแม่อยู่
หมู่ก็บ่แม่นหมู่ข่อยเด้
อ้าวว่าเขาไม่ ลงมา
สิชวนชาวเงินบ่
เอาว่ากับเรากับเพียงเพียงเนี่ย
หยุดเฮ็ดเวียกหยุดเฮ็ดงานเงิน บังไพ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาบูชาบังไพ่เด้อ
แล้วพี่น้องเออมันอยู่ลงไปบ้านโคก
มาเด้อมาเด้อใครสนใจบูชาเด้อ
อุตส่าห์เอานี่ว่างเลย
สามโล
เออสามโลแล้วบ้างละพัน
บังละพัน
อันนี้ประมาณประมาณสามพันปลายของมันเนาะ
แม่นเพราะว่าสามโลตัวนี้
หกโล
เออหกโลเนาะ
นี่สามโลปลายอันนั้นหกโลปลาย มาพี่น้องค่ะสนใจบูชาบั้งไฟจุด
ว้า ไปบัดนี้
ไฟซาวบ้างว่าง่าย เลือกเอาไฟมักตัวใดก็เอา
สาว เหรอ
ทีนี้มีซาว
ยังบ่ได้เบิดเนาะ
ยังอยู่ในนะ
อืม
เอามานี่ว่าเลือกมึงบ่
ไปแล้วใครสนใจเนาะ
ใจเอา
ใครสนใจ
บูชาจูดเนาะว่าว่าว่า
มาอัน
มันสิขึ้นจำไร
แม่นเพิ่นว่า
มันสิขึ้นหรือมันสิลง
เสี่ยงดวงเนาะเพิ่นเว้าเนาะบูชาบั้งไฟอะไรแบบว่า
ถ้าว่า ถ้ามันขึ้นได้แม่นว่าดวงเขาขึ้นบ่
แม่นเพิ่นว่า ใครอยากเสี่ยงดวงเด้อเนาะ เอฟ ซี แต่ละคน <laughs> อาบูชาบั้งไฟ
ถ้าไฟบ้างไฟบ่ขึ้นแม่นตกตุ่ม ถ้าไฟไม่ขึ้นก็แม่นโชคดี
<laughs> บอนี่อันนี้ อันนี้ขึ้นอยู่แล้ว อันนี้นะเพราะว่า
อัน เนี่ยพี่น้องเลย
เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดได้มันเป็นเด็กน้อยเฮ็ดธรรมดา
มองเนาะ
อ้าวบินไพ่ข่อยมาได้
สามล้าน สามล้านไป
บางบางต่อหกโลงบ่
โบจะว่าบินค่าไฟบ่
บ่นี่แหละนี่
เออเออก็ว่าบินค่าไฟอะไรก็ว่า
ของเจ้าใจได้เจ้านะ
ได้แล้วว่าผู้ที่สาม
โอ้อยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเลยมานี่ เปิดภาพมามานี่อยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นน่ะ ทางเงินบาเตียงเพิ่นอยากบูชาบั้งไพ่ก็ได้ผ้าสบายลงมา ถ้าผู้ใดสนใจ อยากบูชาบั้งไพ่กับท่านอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงบัดสุขสุขคนเนาะ เพิ่นเพิ่นเราก็เสี่ยงดวงเลยเนาะเฮ้ย บั้งไพ่นี่เนาะเพิ่นว่าดวงสิขึ้นกับเรื่องบ่ขึ้นก็ ให้เบิ่งบั้งไพ่ว่าเพิ่นว่าน่ะ
อ่า
ขึ้นอยู่แล้วตัวนี้นะแต่จะขึ้นสูงขึ้นต่ำแค่นั้นแหละ
ถ้าว่าขึ้นแบบดิบดิบมูลเมฆวะเนาะ
เยอะ อืม
คักแล้วเนาะ ผู้บางคนถ้าจุดปุ๊บมันก็สิเกี่ยวลงมาตก พื้นคือเก่า
อืม มันไปบ่ไกลใช่ป่ะ
อ่า
อืม
น้าถอดเทนนะตัวน้าถอดเทนบ่
เพิ่นแปลงหน้าว่าเพิ่นจังเห็น
อืม
หน้าน้องห่างเลย อ่าลาบินไพ่ให้คอย
มันไทยแล้วมันพอดีมันไทยแล้วเขาเบียดตักเร็วเขายาวเลยนะบาดกับมันมันมันโฟเลยใครจะมอมอไทยยังเบิ่งไว้อยู่
ฉันจะตายเนาะ
ไปคล้องเดียวเลย
ระเบิดข้าวตะกี้ป่ะ เจอระเบิด
เอาไปกวดตาเบิ่งไว้
ลูกแล้ว
ระเบิดข้าวโบราณ
ลูกก็ลูกสีแดงได้ ลูกสุดแล้วแบบนี้
ไปแจ้งเขา
อืม
ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นลูกแบบใด
เฮาเฮาบ่ได้ไปชวนมันมันก็บ่แตกแล้วว่า
เออ
เออ
มีนิสัยมีอย่างอยู่มัน
จะเปลี่ยนว่ายื่นติดคัดน้ำมันเหยียบลง
เออ
แต่นายมอนี่แม่มันรถ
แต่แถวนี่เนาะ
สองร้อยห้าห้าสิบปอนด์
บ่
ความหนักของมันความแห้งของมัน
โอ้
มันเป็นลูกสังหารนี่ พอมันถึงลงไปมันใหม่ไม่ต่อนะ
เออ
ลูกจอน่ะเป็นของช้าน้อยเราได้นะ
เออ
กระทองเลยของเจ้า
ฮะ
ลูกเขาเป็นทหารได้
สองแสนเก้าห้าพัน
สองแสนเท่าหาพัน คือบ่มีเงินจ่ายแทบบัดนี้
น่ะเจ๊กะ
ผมมีผมมีเงินสองแสนจะหากระยาดอกในกระเป๋านะมา
อุอุตส่าห์หลีกอยู่กะ
อ่านี่ก็ได้
อุตส่าห์หลีกอยู่กะ เฮ้ยอะไร เฮ้ย จับไป สองแสนเจ้าหา
ถึงเนาะ
ถึกแล้วเนาะเฮือนข่อยเจ้ากอะไร เจ้าเลยใส่บนห้าน เงาจะหามึงดูมีว่าเงินสองแสนเจ้าหา ข่อยยังบ่ได้กดเงินเลย ได้เงินเห็ดผมว่านี่ได้สองแสนเลย
นี่
หาเจ้าหาเจ้าหาพันวัน
บังเอ้ย พี่เดี๋ยวก็ว่านั่งอยู่เดียวทุกคนนั่นแหละ คนบอกเขาหมู่เขาอย่างเนี้ย
ไม่ไปหาได้ไปนี่บ่
คือว่าคิดยังเลยนี่
มีใบซิบบ่ล่ะ
เอาพี่เอาพี่
บ่มี
บ่มีอ่ะ
นั่งโศกนั่งเข่าได้มัน
จะไปหา
อ๋อก็พี่น้องสองแสนเจ้าห้า
มันเจ็บเย็นกินม้วนซื่อๆตัวมันคือโศกคือเข่าได้ เอาพี่เอาพี่
อยู่ไปดีด้วย
วัด วัดโตได้นะ เอาลิ <laughs> เอาใส่กระเป๋าไว้ให้หน่อย
ทางไหนตรงนั้นเขาขอโบเลย
บ้าเราอ่ะ เราบ่เชื่อได้ว่าข่อยบ่โตซำนั้นไหน <laughs> ว่าบ่เชื่ออีก เอา
ไม่ไม่มีตก
กระเป๋าโทรศัพท์ซื้อได้นี่ <laughs> ว่าเราอ่ะ แล้วแล้วเดือนจ่ายแล้ว ไว้เดือนหน้าบัด
สามล้าน หกพันพอได้เนาะเฮ้ยหกพัน หกพันปลายบ่
ตีใส่ล้านหนึ่งสองพันจะ หกพัน สามล้าน
คนเดี๋ยวเขาทักนะ
โอ้ยไม่ยังเด้อเนี่ย คัน
นี่นะ
เจ็ดสิบ
คันเจ
เจ็ดสิบเอ็ดเลยเป็นยังบอกมันยังสิบเอ็ดเลย
เมื่อยผู้ใดกะตอนใต้ไฟบ่เมื่อย
ไปได้ก็อยู่กับโอ้ย
<laughs> ปะ
เดี๋ยวมันเนาะ
เออ อืม บางน้อยก็บ่ขึ้นสูงกว่าท่ะ
เอาบางน้อยบางน้อยบางละพันหนึ่งว่าอยู่
เออไง
ฮะ
บางใหญ่สองพันหา
เออเอาว่าไงก็ได้
ตัวใหญ่ล้านหนึ่ง
ไปว่าเสียอย่าถามยากก็ได้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นใช้สามพันผู้จักบางใหญ่น่ะ จะยาวว่าสามพันก็มีไปว่าว่าเรื่องก็ก่อนเพิ่นซื้อ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งคนไหนล้านหนึ่ง
เออบางใหญ่อะล้านหนึ่ง
ยาไปไหนล้านหนึ่งคนว่ะ
เอาก็เลยว่าสองพันหาได้ล่ะ
เอาไปเงินบาทละ
สองพันหาบางใหญ่น่ะ
เออด้วยด้วยค่ะเลย
เอาบัดนี้
บางใหญ่สองพันหา
สองพันห้า
สองพันห้า
บางน้อยกับบางละพัน
ให้อยู่สองพันห้าเพราะว่าล้านดอกสองพันห้า
เอาเอาเอาตัวใหญ่
อืม
เออ
เป็นรุดไหนแล้วเป็นว่าล้านหนึ่งเป็นเอาสองพันห้าหนึ่งมันเป็นรุดไหนแล้วนะ
อืม
เป็นเอาบางใหญ่
เอาเป็นรุดไหนหลายเติบ
สองพันห้าติ <laughs> สองพันห้ากับล้านหนึ่งติโอ้สองพันห้าถูกกว่าเนาะ โอ้สองพันห้าหน่อยกว่า
พอล้านคือใหญ่โพดติ
เออล้านหนึ่งผัดคือหลาย
สองพันปลายน้อย
เออโอ้ เพิ่นเตรียมเป็นหางบังไฟ
ไปแล้ว เตรียมดิ
พุ่นแล้วเนาะให้หน้าอยู่พุ่นแล้วเนาะ ปิดปิดหน้าไปทางใดทางท่าหอมันบ่น่ะ
เป็นหนาวนอกพอแล้ว
ไปเบิ่งก่อนเด้อ แต่เพิ่นยังไม่ลงมาเลย
กันอยู่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย
เรียกก็ชั่วด้วยแหละของไฟนี่
เอาม่วงนี่มากินไปยังเนี่ย บ่อยากกินของวัด เออถือได้สองพันห้าว่าล้านหนึ่งมันหลายว่า ยอมยอมแล้วสองพันห้ามันก็หน่อยแล้วว่า ล้านหนึ่งมันก็หลายเนาะธรรมดาแล้ว ใช่น่ะไป ไปจ่ายไปยังอยู่ใช่น่ะ เพิ่นยังกินลงมาอยู่บ่ เอาเพิ่นยังกิน
ยาบ่ยายยานี่ก็ได้เลย
จากแล้วเนาะเอาชูเฮาบ่ฮู้ได้จังถามว่าจ่ายน้ำไผ เออถ้าจ่ายน้ำเหล้าก็จ่ายได้สบาย
จ่ายห้าเมื่อเลยบ่งไฟเมื่อแต่งบ่
อันนี้น่ะยายพ่อเพิ่นลงมาอยู่
บอกว่าเขาขับปืนกับสีนั่นอยู่นี่เจ๊นะก็จะ
อยากพ่อแล้วว่าว่าล้านหนึ่งสองพันห้าสองพันห้าเขา
ใส่ว่าใส่ว่า
เคยว่าเคยว่า
มันล้านมันหลายสองพันห้าแค่นี้
อ่า ว่าว่า
มันไหนอ่ะสองพันห้าหน่อย
เป็นแล้ว
สองพันห้าหน่อย
เลย
สองพันห้าสองพันห้ามันหน่อยกว่าล้าน
เออ
หาแล้วมันหน่อย
ล้านมันหลาย
เอ้ยเพิ่นว่าสาวเพื่อต้มแต่แต่แล้ว
อ่าแล้วแต่ผู้ใดสิแต่งงามบ่งามติ
พอมือแห่แล้ว
เอาลงมาดิ
ลงมา
เตียงเพิ่นอยากแต่งยัง
อยากอยากเก็บไว้นอนกอดก็แล้วแต่แหละ
ของของเฮียเตียงเลยก็
สองพันห้าบ่
เออ เออเอา
บ้างน้อยบ้างละพันเนาะ
แม่น
ใหญ่สองปัญหา
อ่าลุงลุงบุญลุงบุญเล่าอันบ่เอาบ่คือว่าอยากได้อยู่
มาเด้อมาเลือกเอาเด้อใครสนใจบังไฟเด้อ
เอ๊ะบางน้อยก็บ่น้อยปานใด
เอาเอาเอามาแทบมึงดูฮะ
เราบอกกระเทียบกัน
จืดเลยบ่ขอมือก่อน
จูดเลยนี่ว่าสิจูดอยู่นี่
เห็นทางไฟได้พุทธมุ่งลุกนี่นี่
แจ้งแล้วจะหน่อยจะให้พวกไอ้น้อง
ฮะ
ลุกลมเนี่ยเหรอ
เฮ็ดตะลุกกี่ตมอีกป้า ทางผู้บ้านเพิ่นเฮ็ดตะลุกกี่ตม
เอ๊ะว่า
อันนี้
หลายแล้ว
ธรรมดาแล้วเนาะนี่ก็บ้างละพันเนาะ
อันนี้พันหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ก็สองพันห้าก็ลื่นกันพันห้าคน
เออ เอออันนี้พันหนึ่งเด้อผู้ใดสนใจ
บ้างละพันตัวนี้
บูชา บ้างละพัน
หามลงต้ม
บางเฮ็ดห่างแล้วเพิ่นสิสวายบางหนึ่งครับนี่แหละแม่นี่
อืม อืม
ฟังเสียงมันเด้อ
ฟังเสียงมันบ่
เราสิจูดบางสามีเพิ่นแม่นี่น่ะ
อยู่นี่บ่
โอ
ไม่ได้เฮ็ด้ห่างแล้วก็จูดได้นี่
โอ้
ลองห่างนี่
สิได้ยินอยู่บ่เฮาอยู่ไกลครับ
เด้อครับมีใครได้บางละพันละพันละบอกมา
เฮ็ดไปที่ได้น่ะเอามาสองพื้นน่ะยัง
แม่นถ้าผู้ใดสนใจเด้อเนาะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อบังละพันเด้อใครอยากอันเชียงดวงเนาะ
ยังหลายอยู่เด้อยังหลายอยู่เด้อ
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่บางละพันยังหลาย
ยังเป็นเศร้าคนว่า
คือว่ายังเช้ายังอยู่ที่ไปบ้าง
สิบไปบ้าง
ขายเงินกีบน่ะหนึ่งล้าน
บางละพันยังอยู่สิบไป
ขายเงินบาทน่ะพันห้า
สองพันห้าบ่แม่นติ
เอ้ยสองพันห้า
เออสองปัญหา
อ่าเงินบาทสองพันห้าเงินกีบหนึ่งล้าน
บ่ว่าพันหนึ่งบ่ว่า
อืม
โอ้ยพอเพิ่นเราผิด
อืม
เออเอาเออเอาให้
อ่าอ่า
ให้ขึ้นสูงๆเด้อลงจะซ่าเอา
เอาขึ้นลิฟต์วิ่งรถ
อ่าขึ้นจุงๆโลกจะซะ
ให้สบายฟ้าสบายแสนให้เจ้าร่ำเจ้ารวยให้หังให้มีเด้อเจ้เด้อเอา
อืม
ขอบคุณขอบคุณ
ไปบัดนี้ได้เลย
ซื้อเบียร์มากินแบบนี้
จะมีอีกนะ ซื้ออย่างเรื่องแล้วแต่แล้ว
จดเลย
มาแล้วฮอดงามมาแล้วมันสิมีอนุกรรมการปฏิอา
อ๋อ อ่านชื่อเนาะ
ต้องต้องอ่านรายชื่อเขามาเด้อ
อืม
ก้าวว่าเฮาเฮฮดบ่เรียบร้อยเป็นกักเกียม
เขา
ฮะ
มีรายชื่อบังไฟเด้อ
จักเฮาคือยันยันบ่มี
มีแล้วคนแบ่งนะมีอยู่
บ่
เอารถ
เอาเอาก็ได้
จะทำไงหรอก
อ่าเอาก็ได้บางหนึ่ง
รับแบ่งออกไป
เลยเราแบกนะ
เราแบกบ่
เอาก็ได้เนาะบางหนึ่งพอได้มีชื่อมีเสียงนะโม
ไม่ลงได้กี่ดมนะให้ผู้เจ้าของไว้ลง
บ่ได้บ่ลงได้
กายผู้แบกได้แต่ลงตา
ปลาบางน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลงกี่ดม
ปลาบางเนี่ย
เอาเลยลงแล้วเอาเด้อ
กระดองเพิ่นเลือกให้ข่อยเด้อนะ
วันนี้จะมาโอเคดิ
กันว่าบังกันว่าบังไฟบ่ขึ้นเลยบ่แม่นว่าผู้นั่นได้บ่ลงกลางบ่แม่นได้
จ่ายจ่ายให้นายเพื่อน
เจ้าของแล้ว
เอาข่อยจับกล้องให้เจ้าเจ้ากระจายข่อยตี
ใจในเพื่อน
เออ จ่ายให้แน่
อย่าลืมเอาเงินมาจ้า
ว้าวฉันแหละบอกให้จ่ายอะไรลืมเอาเงินเอาคำ
จกออกได้มือไปไทยเนี่ย
งาน
ที่เจ๊ทองคนนี้มา
มาเฮ้ย
อุปถัมภ์
เธอมาจับรูปอ่ะนี่
สนับสนุน
เธอจ่ายเงินแหละเธอมาจับอ่ะนี่สิถ่ายรูปนี่
อาปูจ้าถ่ายจะไปไทยหูเพื่อนเอามา
เพิ่นก็ ใจบูชาบังไฟหนึ่งพันบาทเนาะ
กล่อง
เอ้ย
อ่าเพิ่นก็บูชาบังหนึ่งพันบาทเพื่อว่าสนับสนุนบ้านเนาะเพื่อว่าหาจุดเป็นทุนก่อสร้าง
ครั้งแรกในชีวิต
ผู้ชายที่มาเอายังบ่ได้สำเร็จ เออเอาก็บุกขอบใจสำหรับมาเลยเจ้าเด้อ
สาธุ
เสียงเมื่อไรบ่นี่
ได้แล้วยังบ่ได้
ไปซะ
ขายง่ายเลยของไทยเลยเจ้าเลย ใครสนใจบ่พอแล้วก็สั่งมาอีก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเขามาให้ได้เลย รวดมาเลยนะตลาดเพิ่งกินเรื่องไหน
แต่งแต่งได้เด้บัดนี้
ซื้อเจเดือมันมา
แต่งไปยังแต่งหางแต่งยังแต่งแบบคือนั่นแหละ
เออเจ้าจะเอาเรื่องที่เราที่เรื่องประดับประดากะเทียนบ่อยไม่เห็นนี่ก็เทียนไปแล้วบ่อยใส่หัวใจยังเราเทียนธรรมดานี่จะมาเสียงเทียนเหลื่อมไปแล้วแล้วก็ เอากาวเขาดิทาทา
แจ้งแจ้งเลยเนาะ พันพันหนึ่งไปสองบังไป
โอ้
เจ้าเรื่องเจ้าเรื่องเขาซื้อเองเนาะ
ทั้งที่ชีแต่งให้เนาะ
โอ้ยซ่าเลยดิ
ที่ช่วยกัน
เอ้ย
เติมแล้ว เจ้าเรื่องเจ้ารับรามเลย
ขอซื้อมาให้หรอกเนาะ ซื้อมาให้แต่งให้ฟรีได้ โอ้ยหาร้อยกีบพอแล้ว
เอ็มลงเอ็มร้อยคือเยอะนะ
เออ
ไปไปขอบใจเด้อ เลย
หานตรงนี้เราบอกซื้อมา
เออ
เรียนหายเรา
คืออยู่ตัวนี้
ฮะ เออ
เออเออเออฮะลี
คืออยู่แบบ
คืออยู่อันนี้กระทิงแดงกระทิงแดงก็ ปองอะไรจะให้อยู่แล้วก็เลย
ไป
ไปไปไปผู้ช่างผู้ยิ่งผู้ยาเพิ่น
ได้บังไฟแล้วได้บังไฟแล้ว
เฮ็ดอย่างเด้ทางนี้สบายดีเด้อ โอ้ยเฮ็ดยัง ตู้เฮ็ดยังน่ะ
ตามก้นแท้นี่
ว่าไปได้นะ
เออ สองพันห้ากับพันหนึ่ง
นี่แหละนะ
เออเฮ็ดยังนี่
ยังอันนี้นะ
ใส่นะ
อ๋อดีได้ดิ อันนี้ในกรุ๊ปนี่ไป
หาเฮ็ดเป็นเนาะ โอ้ยเนาะบ่ฮู้ท่านฮะเอามาให้อยู่แล้วกับเพื่อน
ตัวไปตลาดนะมันนะไปสั่งหน่อยนะ
อันหลอดบ่
หลอดไหน
เออจักมื้อไปเฮ็ดแล้วนี่นะ
ว่าเพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆได้ไป
ไป
เรื่อยๆได้
ถ้ามือมือ
สี่ห้ามื้อเลยเฮ็ดอันนี้ก็ได้ ไป
เขาก็ยังอยากชนจะห่มเนาะ
เออแม่นแล้ว
ไปเฮาไปซื้อช่างมื้อนี้
นั่งตัวไปซื้อคุณหน่อยเนาะ
อันนั้นอันขวบอันหนึ่งเข้าอันนั้นยานี่
เออผมนึกหาเนี่ย
เออ
สิบห้าพันเลย
มันจะได้หลายอันเลย
เอออันน้อยได้งาม
อันน้อยน่างามไปอยู่
เออ
ก่อนมาปีนั่นแน่แน่
เออเออเออ
ดูดนั่นเด้
เอาเอามาเห็นอย่างนี้ ตัดคอ
เขียนมาแล้ว
ทับสีได้ใบเด้อทับสี
สีแดงสี
ทับสีเอา
เอา
สองสุ่มหัน ตื่นขึ้นมา
บ้านเฮาบ่มีบ้านเฮาน่ะเพิ่นบ่ค่อยได้เอามา เออ โอเคหั่นเนาะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาของเจ้า
พ่อแม่พี่น้องเลยมาคลิปนี้ฉันเท่ากับสิคอจบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเก่าเนาะ ไปละสบายดีและสวัสดีวัชพูทุกคนเด้อ